หยุดอาการอ่อนไหว ที่เธอแสดงหยุดทำท่าทางเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานๆที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไงหยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ทิ้งฉันเกือบจะตายบอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันเมื่อราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไปยังเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยังลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ ไม่หรอกที่ให้มาวันนี้เพราะเห็นหนังสือเล่มนี้ออก
คุณเห็นกล้ามเขาซิกแพคซิกแพค
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยทำไมมันไปเอามาจากไหนรีทัชหรือเปล่าไหนเปิดของจริงให้ดูตรงนี้สิ
เปล่าอ๋อ เอาตอนนี้เลยเหรอครับ
เฮ้ย
จะดีเหรอ
จริงๆเหรอ
มีจริงๆอันนี้เขา retouch
มี
มีจริงๆ
มา
จริงๆมา
จริงๆเขาใช้เวลา train โอ้ 3 เดือนเต็ม
นี่คุณไปเปิดในรายการสด
ลวนลามกันนะ
เอาละฮะ
คุณต้องดูซิกแพคของคุณ
ว่ายไม่ได้ สรุปแล้วนี่เพิ่งออกเลยแมนเฮลเล่มใหม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของคุณค่อนข้างจะเยอะอยู่
เพิ่งออกเมื่อวานเลยครับ เป็นเฮลพฤษภาคมครับผมเป
นี่ไงฮะ
อย่างแรก็
นลุคใหม่ต้อนรับซิงเกิลใหม่อัลบั้มใหม่ด้วยครับผม
เพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงอะไรฮะ
ดับไฟด้วยน้ำมันครับ
ดับไฟด้วยน้ำมัน
แล้วมันจะอยู่เหรอฮะดับไฟด้วยน้ำมัน
มันก็ยิ่งลุกลามไงครับ
ก็ยิ่งลุกลามอ๋
นี่แหละ
ทำไมฮะ
อ
เป็นความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราเลิกกันไปแล้วแต่เขายังมาดีกับเราอยู่แต่มันเป็นเหมือนน้ำมันที่ราดรดลงบน
โอ
กอง้ไฟอะไรเงี้ย
แต่งเองด้วย
เปล่าเปล่าเปล่าเพลงนี้มีทีมแต่งให้ครับแต่เพลงที่แต่งเองจะเป็นเพลงอื่นๆในอัลบั้มครับผมจะบอก
มีแต่งไปทำ อ๋อมีแต่งเพลงเองได้ด้วย
ครับผม
เขาบอกว่าคุณจะทุ่มเทกับการเป็นนักร้องค่อนข้างจะมาก
นี่ไง
มากดี
มากเนาะ
มากมากมาก
ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วไม่ใช่
แล้วที่บ้านคุณนี่ทิ้งกิจการเลยเหรอฮะคุณไม่ไปดูแลเลยเหรอ
เป็นความฝันครับเป็นความฝัน ก็ จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะนัทก็เลือกมาทำตามความฝันตรงนี้แล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาทำแบบว่าอย่างที่ครอบครัวต้องการคือเรียนมหาลัยทุกอย่างครบหมดแล้วเขาถึงก็มาตามความฝัน
ครับผม
นะฮะจริงๆของเขา
นะฮะ โอเค
โอ้พูดจริงจังนะ
ไม่หรอกอกหักจากใครมาหรือเปล่าร้องดับไฟดับมันน้ำมันน้ำมันอะไรเนี่ย
เป็นตัวแทนความรู้สึกของหลายๆคนแล้วกัน
โอ
โอ้เค
ตัวคุณน่ะตัวคุณน่ะ
ไม่มี
นะฮะก็ไงก็ติดตามผลงานแล้วกัน
ติดตามกัน
ครับผมขอบคุณที่ให้มาร้องเพลงในวันนี้
สำหรับคุณนัทนะฮะก็
ให้ดาวน์โหลดเพลงของคุณยังไงบ้าง
ด้วยนะครับ พูดได้เหรอ
พูด
อยากพูดก็พูดไป
ที่ www.truemusic.com นะครับอย่างถูกกฎหมายเลยครับแล้วก็รอชม MV เร็วๆนี้ครับ9พฤษภาครับ
ครับ
โอเค
ก็ติดตามของเขานะครับคุณNATsakdatornนะฮะวันนี้โอ้ขอบคุณมากที่แวะเวียน
ฮะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
มารายการของเรา
มากครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นี่ก่อนไป
ครับขอบคุณครับ
ติดตามเรื่องบินเลเดนป่ะ
ได้รับข่าวมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าโอ้การตายบินลาเดนตอนนี้เป็นการที่ Talk of the Town
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ว่าศพนั้นจริงหรือ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆมันอาจจะไปตรงกับเนื้อเพลงของคุณ
เปล่า ทำไมฮะ
อืม
ดับไฟด้วยน้ำมันหรือเปล่า ไม่รู้จะเป็นยังไงนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมเรื่องนี้กันครับกับบิน
อืม
ครับ
ลาเดนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ใครบอกคุณ